อืมมันไข่ขึ้นแล้วมันก็ไข่
สวัสดีครับ
อ้อ
พี่น้องชาว YouTube
จ้าดูเขา
เจอกันวันนี้อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิบ้านยังก็แม่
บ้านหัวยางค่ะ
บ้านห้วยยางเนาะ
ค่ะ
บ้านห้วยยางอำเภอคอนสารชัยภูมิ
ข้างของว่า
อันนี้สั่งมาลงครั้งที่สามแล้ว รอบที่สามแล้ว เป็นสามร้อยตัว สวยไหม
แม่บอกว่าเดี๋ยวครั้งที่สี่
ให้ดูใกล้ๆ ครั้งที่สี่สั่งเป็นพันครับ นี่ อันนี้คอกเลี้ยงทำแบบเบสิกมาก เป็นกระมัง เล่นน้ำไม่ต้องเยอะ แต่ไข่จะเยอะ แต่ถ้าเล่นน้ำเยอะไข่จะน้อย เคล็ดลับมันอยู่แค่นี้ครับการเลี้ยงเป็ดไข่ ผสมลำไข่น้อย ไม่ผสมลำไข่เยอะ ผสมลำราคาถูก แต่เสียเวลา ไม่ผสมลำได้ไข่เยอะ แต่ราคาแพงครับ เลือกเอาครับผม
บ่เคยให้กินหำจักเที่ย
<laughs> บ่เคยกินน้ำจากเกลือ
บ่เคยซื้อหำจักเที่ย
ก็ ฝากคลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ๆนะครับ
มีแต่หัวอาหาร
ที่อยากเลี้ยงเป็ดไข่อยากเลี้ยงไก่ไข่อะไรเงี้ยแล้วคิดว่าจะใช้อาหารลดต้นทุน แต่ทำในระบบอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมทำยังไง ก็คือเลี้ยงเยอะๆนะครับ เลี้ยงแบบสามร้อยตัวห้าร้อยตัวขึ้นไปอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเป็นระบบฟาร์มแหละ
หก
เราจะต้องอยู่นี่ร่วมจากตัวแล้วครับเนี่ย
หกร้อยค่ะ
เป็นหกร้อยแล้วครับตัวนี้ สั่งมาลงสามรอบเป็นหกร้อยตัวนี้ ก็คือว่าถ้าเฮาเลี้ยงแบบระบบฟาร์มเลี้ยงจำนวนหลายๆตัวนี่เฮาอย่าไปคิดลดต้นทุนมันเลยครับ ฝากไปเนาะฝากไปฝากคลิปนี้ ถ้ามันไผที่กำลังศึกษาข้อมูลการเลี้ยงเขามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ การเลี้ยงเป็ด อย่าคิดว่ามันสิลดต้นทุนได้ง่ายๆ <laughs> อันที่เห็นเขาสวยหรูในโลกออนไลน์ต่างๆ เอาแหนแดงให้กินเอาหยวกกล้วยให้กินเอาอะไรให้กิน เขาบ่ได้เฮ็ดตัวเลขครับผม เขาบ่ได้เฮ็ดตัวเลขว่ามื้อนี้ต้องให้กินจักบาท มื้อนี้ขายไข่ได้จักบาทค่าแรงคนจักบาท เขาบ่ได้หักตรงนั้นครับ เขาเฮ็ดเพื่อการโปรโมท การประกอบการโปรโมทอ่าขายต้นพันธุ์ ขายแหนแดง ขายหยังต่างๆนะครับ ที่เป็นวัสดุอ่าผสมอาหารนะครับ เขาก็บอกว่าแหนแดงมีโปรตีนสูงนะครับ มีโปรตีนสูง แต่ว่าถ้าศึกษาเข้าไปลึกๆจริง ๆ แล้ว จะฮู้ว่าเป็ดไข่นี่มันต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับ มันบ่ได้ต้องการโปรตีนจากพืชนะฮะ โปรตีนจากพืชสูงๆก็จริง แต่กินเข้าไปแล้วสัตว์มันก็ขี้ออกคือเก่า มันดึงดึงโปรตีนจากพืชไปใช้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ ถ้ามันกินปลาป่นกินหอย กินหยังเข้าไปปุ๊บ โปรตีนสมมุติว่าโปรตีน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันดึงไปใช้เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของค่าโปรตีน นั่นก็คือประมาณ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์และที่เหลือมันก็ถ่ายออกขี้ออกนะครับ ที่เหลือเป็นกากใยไป
ใครอยู่ก็ใครอยู่ก็ใคร
นะฮะ ฝากถึงนะครับ ฝากถึงเกษตรกรรายใหม่ๆนะครับ อันนี้
ของใคร
เพิ่น
จะบอกว่า
อยู่
เลี้ยงมา
ขาวขนาดนั้นอ่ะ
น่าจะ
มันยังไข่ดีอยู่เหรอ
ฮอดฮอดสองปีเลี้ยงแม่
บ่แม่นพอแล้วบ่เจ้ามาส่งรอบแรกนั่นน่ะ
น่ะ
สองแล้ว
แม่นะครับสองปีนี่ฮะสองปีเนี่ยเป็ดสองปี
อันนั้นน่ะมาส่งหั้นเนาะ
ยังไข่ดีอยู่ไหม
ผมให้
ไข่อยู่ค่ะ
ผมให้เบิ่งเป็ดสองปี
ฉันว่าเสี่ยวจะหาปีพุ่นล่ะเพราะว่าฉันเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวฉันบ่ให้กินอย่างอื่นเลย
<laughs> นี่ฮะสองปี
ไข่
เนี่ยยังไข่ดี
ได้เท่าไหร่เนี่ย
มันก็ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สองปีไข่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ฮะ อันนี้คือกินอาหารล้วนนะครับแม่เพิ่นบอกว่ากินอาหารล้วนเนาะ
สวยอยู่เลยนะแต่ตัวนั้นยังสวยอยู่เลย
สวยบ่เนี่ยเลี้ยงได้ดีบ่
สวยสวยครับแม่นี่สวยยัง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 บอกส้มมากยังบอกแก่มากนะ
ผมไม่สวย
แม่นบ่
อ่าครับถ้าเขาผสมอาหารผสมห้ำนี่ผมบอกได้เลยเป็นเมซี่ครับ
จ้า
เป็น
บ่บ่บ่ให้กินแต่เที่ยวจ้ะ
เป็นเมซี่หมดนี่แหละ
แต่ว่ายามกลางเว็นก็ให้กินอัน
<laughs> ขาวหมดแหละครับ
อิหยังหยวกกล้วยนิดๆหน่อยๆ
ครับครับให้ให้กินได้แต่ให้กินจำนวนน้อย
เออกินน้อยๆ
ให้กินเป็นของเล่นครับผม
เออกินยำเล่นซื่อๆเทื่อละคู่
แม่นครับให้กินเป็นของเล่น
คันสองคอกนี่เทื่อละคู่
ครับผมอันนี้เป็ดอายุเข้าสองปีนะครับ ผมถึงบอกว่ารับเป็ดจากผมไปเนาะหรือว่าสั่งจากน้องๆที่เป็นทีมที่เป็นทีมขายร่วมทีมขายเดียวกันกับของผมนะฮะ สั่งเป็ดไปเลี้ยงได้นานแน่นอนนะครับไม่ใช่เลี้ยงในปีเดียวแล้วปลดไม่ใช่เลี้ยงได้เจ็ดเดือนแล้วปลดนะ อันนี้ปีที่สองนะครับนี่ยืนยันจากผู้เลี้ยงได้นะ นี่ปีที่สอง
แต่ว่าเล่นน้ำหลาย
ยังไข่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าบ่ไข่
อยู่นะครับนั่นคือหมายความว่าคุณได้เป็ดอายุจริงอายุแท้ไปนะครับได้เป็ดอายุจริงอายุแท้ไป เราบอกอายุไข่ ตั้งแต่ตั้งแต่อายุที่เอามาลงคอกเลยนะฮะเราบอกอายุจริงไปนะครับ เนี่ยบ่อน้ำ บ่อน้ำแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าไม่เล่นน้ำเลยเป็ดก็จะเครียดกัดกันนะมันก็จะกัดกัน เกิดอาการเครียดแล้วก็กัดกันแล้วก็กินอาหารน้อยแล้วก็ไม่ไข่นะครับก็ถ้าสำหรับคนที่เข้ามาทำใหม่ๆนะก็จะงงๆนิดนึงนะว่าเอ๊ะจะเอาตกลงจะเอาใจยังไง จะจะจะบริหารจัดการยังไงให้มันไข่ดีนะครับ แล้ว ระยะเวลาที่ ที่เปลี่ยนแปลงจากสมมุติว่ามันไข่
สี่หมื่นเท่าไหร่นะ สี่หมื่น
แล้วมันก็หยุดไข่ แล้วจากระยะที่หยุดไข่กลับมาไข่ใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวันขึ้นไปนะครับซึ่งถ้าเกษตรกรรายใหม่ๆทำทำมาก็ อาจจะใจร้อน เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ไข่มันไม่ไข่แล้วก็เปลี่ยนอาหารหมุนเวียนไปลองวิธีนั้นลองวิธีนี้ภายในวันสองวันอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้ผลนะครับอันนี้ฝากถึงนะครับถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะฝากถึงไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่เรื่องการขนส่งอย่างเงี้ยสมมติว่าย้ายเล้านี้ไปอีกเล้านึงสมมติว่า มันอยู่เล้านี้มันไข่ดีๆแล้วอันนี้เป็ดปีที่สองไข่ไข่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไข่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้เราย้ายจากตรงนี้เอาขึ้นรถแล้วไปอีกที่อื่นนะครับมันก็จะหยุดไข่ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะเริ่มกลับมาไข่ใหม่
ลอยอ่ะ
อ่าถึงจะเริ่มกลับมาไข่ใหม่นะฮะทุกครั้งที่มีการย้ายนะครับจะมีการหยุดไข่จะมีการชะงักนะฮะ
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งวางสายจากยายแตงพี่ก็โทรหาอยู่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้คุยกับเขาอีกทีนึง
โอ้เล่นน้ำใหญ่เลย อันนี้ชุดใหม่ไข่เยอะๆนะครับจะได้สั่งอีก แม่เพิ่นกำลังทำเล้าใหม่อยู่นะครับเตรียมเล้าใหม่ ชวบชวบ <laughs> อ่ะโอเคหกนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในคลิปนี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยครับอยากเลี้ยงเป็ดไข่กดติดตามไว้นะฮะ หรือว่าสนใจในเรื่องราวของเป็ดไข่การบริหารการจัดการหรือว่า แบบเล้า ผมจะทำเห็นแบบเล้าไหนที่มันโอเคโอเคผมก็จะทำถ่ายทำเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ อ่าคลิปนี้ผม อ่าจะพยายามแพนกล้องช้าๆเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้มีคนมาคอมเมนต์ว่า เวียนหัวตาลายนะครับ เคลื่อนที่ไวไปเคลื่อนที่เร็วไปนะครับเวียนหัวตาลาย
ปกติสภาพการขายไม่สี่ห้าตอนนี้ถ้าข้างทางนะหนูก็บอกว่าไม่ใช่ไข่ฟาร์มด้วยนะไข่ทุ่งนะ
ผมก็จะพยายามทำให้คลิปดีขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์นะฮะ ผมจะนำคอมเมนต์ทุกท่านมาปรับปรุงใช้ในการทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับอยากเลี้ยงเป็ดไข่ติดต่อมานะเบอร์โทรเน้นโทรนะครับผมขับรถทั้งวันเนาะ
ขายแผงอ่า เบอร์เบอร์ประมาณเบอร์หนึ่ง ร้อย ถ้า
ไม่สะดวกตอบแชท
ไม่ขายแบบ
เน้นโทรนะเบอร์โทร
ขาย ไม่
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเก้าหนึ่ง
ขาย ห้าได้
แปดเจ็ดสี่เจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด
เพราะเราเรา
เก้าเก้าหนึ่ง แปดเจ็ดสี่เจ็ด อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ